ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมใจเช่นเคยในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus หก ที McLaren Limited Edition นะครับผมก็ชื่อยาวซะเหลือเกินวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสได้ทำมือถือเก่าๆบ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสเปคเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยโคตรจะจัดจ้านเลยนะครับก็เลยหยิบมาทำให้ดูว่าในปีปัจจุบันเนี่ยมันยังเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเล่าสเปคให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนเลยดีกว่าครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่หนึ่ง นิ้ว ซี พี ยู ก็ Snapdragon แปดสี่ห้า ตอนนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมยัง สิบ นาโนเมตรอยู่เลยนะฮะตัวที่หยิบมาเนี่ย แรม สิบ รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับถ้าเกิดเป็นรุ่น หก ที เฉยๆเนี่ยจะมีแรมที่เป็น หก กับ แปด นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ให้มาจัดเต็มเลยครับน่าจะเป็นตัวแรกของโลกเลยในตอนนั้นแบตเตอรี่ สามพันเจ็ดร้อย พร้อมด้วย fast charge สามสิบ วัตต์ซึ่งใน สี่ ปีที่แล้วมันถือว่าเป็นสเปคที่โหดสัตว์มากๆแล้วนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันก็ยังโหดอยู่นะในมุมมองของ ซี พี ยู ในมุมมองของ fast charge ที่เขามาเหนือกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับแล้วก็เขาเนี่ยได้ฉายาว่าเป็น Salute to Speed หรือว่าแบบเทพเจ้าแห่งความเร็วในปีนั้นๆนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ลอง test เกมรุ่นนี้ให้ทุกท่านได้ดูนะครับเผื่อใครที่สนใจจะซื้อไปสะสมหรือว่าซื้อไปเล่นเกมก็ดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจละกันก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปใครที่พร้อมไปดูเกมแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับคือกราฟิกสูงนะครับ frame rate เป็น หกสิบ ซึ่งไม่สามารถเปิดโหมด soft light ได้นะครับเราก็มารอดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เอาไปก่อนหนึ่ง first blood สอง เฮ้ย ฟิกมาลาดเรียบร้อยใครจะอยู่หรือไปสักวันสักคนที่เธอเคยไว้ใจสุดท้ายก็ต้องตายนะครับคุณผู้ชมครับผมโอ้โหสุดยอดมากเพื่ออะไรใน เอฟ ซี เอาปาดเข้าไปครับผมจังหวะนี้ วางวง skill เข้าไปก่อนแล้วก็ปาดเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับแตกไป ด้วยความเมามันนะ ปาดไปก่อนหนึ่ง step เรียบร้อยตายไปครับ เอาต่อครับผม ไปครับโอ้โหจังหวะนี้อย่างสวย จังหวะนี้อย่างสวย เปิด ulti แล้วครับ เรียบร้อยกูแตกกูแตก ไม่แตกไม่แตกว่ะ ไปครับโอเคสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยตายนะเฮ้ยเฮ้ยตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ย นี่ครับโอเคเรียบร้อยคือเขาเข้ามาเล่นเราเลยนะ เรารู้ว่าเขาเข้ามาเล่นเราเลยนะ ไปต่อครับจังหวะนี้ไปต่ออีกนิดนึงครับ ก็หิวเลือดให้เพื่อนปึ๊บเรียบร้อยสุดยอดไหม จังหวะนี้ใครไม่เข้าก็ต้องเข้าแล้วครับผมโอ้โหสวยงามขนาดนี้เรียบร้อยเรียบร้อยไหม บัตรมาเรียบร้อยเรียบร้อย ไล่มาแน่จริงก็ไล่มาสิครับดึงครับน่าจะวืดนะแต่ก็ไม่เป็นไรโอเค เรียบร้อยครับผมคาป้อมีสปอร์ต นี่ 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 นี่จังหวะนี้
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ไว้แต่ละครับสักบักครับได้บรรดุคลองเตย ตามมา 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 come on come on man ตายซะ เรียบร้อยแตกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอชมนะว่าตัวน้องเขาเนี่ยออกมาสี่ปีแล้วนะครับผมแล้วผมก็อัดหน้าจอเขาด้วยความละเอียดสูงสุดไม่น่าเชื่อว่ายังไหวอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็สรุปฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม ROV นะครับเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับเรื่องสีสันหน้าจอต่างๆก็ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ feeling การ touch อันนี้ดีมากนะครับเล่นตัว mage จะรู้ได้เลยว่าการลากวง skill การ cancel skill การใช้ระยะ skill อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีหมดเลยสุดท้ายอัดหน้าจอก็ยังเล่นได้ลื่นๆอยู่นะครับในปีนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าไปโอเคครับตอนนี้อยู่ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้คือกราฟิก เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate เป็น Ultra นะครับแต่ว่าผมไม่ปรับอย่างนั้นผมปรับกราฟิกมันเป็นดีแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดนะครับให้มันเป็นหกสิบเฟรมซึ่งเป็นหกสิบเฟรมได้ในกราฟิกดีเท่านั้นอ๋อลำโพงก็ยังเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่นะ ภาพมันจะดูกระตุกกระตุกนิดนิดนึงปะ ครับมีคนนะครับ เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหกระตุกมากกระตุกมากมากโถ่เฮ้ยมันกระตุกครับก็หลังจากที่เห็นก็น่าจะรู้นะเราคลานไปหาเพื่อนก่อนเรายังไม่อยากตายวะคือกูจะไม่ตายเลยนะเมื่อกี้ถ้าเกิดแม่ง เฮ้ยชุบได้นะเนี่ยเอาเป็นเล่นไป เอ้ยชุบได้ว่ะแม่งความพยายามเดี๋ยวมึงเจอกูตีมือมึงแตกแน่ไอ้เหี้ย เอาละครับจังหวะนี้แหละเออจังหวะนี้แหละสวยงาม โอ้ยไม่ลงเลยไม่ลงเลยไม่ลงเลยใจโล เดี๋ยวมึงเจอกูตีมือมึงแตกแน่ไอ้เหี้ย ไม่ลงเลยสัตว์ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับเกม PUBG Mobile นะครับในปีนี้ถามว่าเล่นเป็นยังไงบ้างก็เล่นได้ลื่นนะถ้าในความรู้สึกผมคือมันก็ยังคงลื่นอยู่มันก็ยังคงปรับตั้งค่าได้สูงมันก็ยังคงอัดหน้าจอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าถามเรื่อง feeling การเล่นแล้วก็มันก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเทียบกับ Snapdragon ในปีปัจจุบันนี้พวกนั้นเนี่ยมันจะดูลื่นมากกว่านี้นะครับแล้วก็ดู smooth มากกว่านี้ในเรื่องของรายละเอียดภาพการหันซ้ายหันขวาเร็วๆหรือว่าเรื่องการใช้งาน gyroscope นะครับดีกว่านี้แน่นอนแต่ว่าจังหวะชาร์จจังหวะยิงกันแล้วชุลมุนเจอกัน สามสี่ ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระตุกหนักมากแล้วก็มันจะคุมหน้าจอไม่ได้นะครับแล้วก็ในตัว gyroscope เนี่ยมันจะไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันรู้สึกหงุดหงิดได้เลยนะครับโอเคก็ไปเจอเกมต่อไปครับเราไปด้วยความรวดเร็วเนาะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Apex Legends Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมเลือกปรับคือกราฟิกสมดุลนะครับก็คือแบบต่ำสุดๆเลยนะแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นหกสิบเฟรมซึ่งตอนนี้มีคนแล้วเหรอโอเคครับเดี๋ยวขอวิ่งไปเปิดหน้า setting ให้ทุกคนได้ดูก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ามันกระตุกหนักมากเลยตอนนี้มีคนยิงเฉี่ยวหัวผมมาแล้วครับโอเคมีศัตรูอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะ ดูนี่ซะดูนี่ซ้ายเต็มตา ขออนุญาตตบก่อนเอ้ยมึงอย่าเดินเลยกระตุกนะกระตุกมากเลยกระตุกมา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 กเลย อืมตายซะ ข่าวนี้แหละมึงข่าวนี้แหละมึง ข่าวนี้แหละมึงกูกลับมาแล้วรอบนี้ ยิงดิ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 ปุ่มยิงเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยกดยิงยิงเข้าไปไอ้สัส โอเคครับเจอละ โอเคครับตายไปแล้วหนึ่ง ก็กดสแกนโชว์ไปหนึ่งตัวงี้ครับผม ก็วิ่งมาอย่างนี้ก็รู้กันหมดนะครับ รู้กันหมดครับเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับผม เอ้ย เรียบร้อยครับกำจัดหมดเลย อ๋อมันโหด โอเค ถ้าเกิดนายอยากจะเล่นกับเราแล้วก็ มึงเจอกูแน่กูล่าไอสัตว์ Come on man กูล่าไอสัตว์ โอ้โห ถ้าไม่ไม่กระตุกมันจะสนุกกว่านี้เยอะมากเลยไม่กระตุกมันจะสนุกกว่านี้เยอะมากเลย อืม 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 โอ้โหเดินยังยากกูติดอะไรอีกเนี่ยเอ้ย กูถามจริงจะเกมโถ่เอ้ย เอากูอีกแล้วเหรอ สนุกไหม ยิง ยิงกูจากสะพานนี่สนุกไหม อ้าวเพื่อนไปอย่างนี้ โอเคก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม Apex Legends Mobile ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมก็เล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับต่อให้คุณปรับกราฟิกมันต่ำสุดมีอาการกระตุกให้ทุกท่านได้เห็นแน่นอนนะครับซึ่ง frame rate ที่ผมเห็นแบบสูงสุดนะเท่าที่วิ่งอยู่นะครับไม่ได้วิ่งเต็ม หกสิบ เฟรมนะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า หรือว่า สี่สิบ เฟรมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในตอนที่เจอคนเยอะๆอย่างนี้เนี่ย frame rate ก็จะลดลงไปเหลือสักประมาณ สามสิบ หรือไม่ก็ต่ำกว่านั้นนะครับยิ่งตอนที่เราแบบชาร์จหรือว่ามีคนเยอะๆอย่างนี้เนี่ย frame rate ก็จะลดเยอะขึ้นแล้วก็หน้าจอก็จะควบคุมยากขึ้นนะครับแล้วก็จะรู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้นในตอนเล่นนะครับคือมันไม่ได้โลกไม่ได้ลนอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันควบคุมหน้าจอไม่ได้มันดูช้ามันดูหงุดหงิดไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับเกม Apex Legends Mobile นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่กระผมปรับเลยนะครับก็เป็นต่ำสุดนะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดซึ่งเดี๋ยวเรามาตั้งค่าปุ่มกันก่อนนะซึ่งตอนนี้เราหน้าจอแล้วด้วยนะครับก็มารอดูกันว่าในเกมนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ไป ไม่เป็นไรเราจะไปช่วยเพื่อนครับเราจะไม่มีทางหลบอยู่ในกระดอง มาครับ ให้เขาไปไล่คนอื่นครับประเด็นคือตัวอะไรครับอ๋อนี่ไง โอเคตีผมครับผมจะได้วิ่งแบบโยกแทนไง มามาฮิวก่อนมาฮิวก่อนเร็ว come on มึงจะดิ้นทำไมเนี่ย ตายแล้วน่ะ โอเค กระโดดครับกระโดดกระโดดไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูมึงดูกูกดแล้วนะไอ้สัตว์กูกดแล้วนะกูถามจริงกูบอกจริงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห อ้า กูกดกระโดด นี่ฟาร์ไม้ไปมึงอะไม่กันดิเกมไหม อ้าวอ้าวอ้าวพลาดนะพลาดนะ กระโดดมั่วเลยนะจังหวะนี้ ครู
Okay.
ครู ผลักไป ไอ้สัตว์นี่วนด้วยรอบหนึ่ง ก็มาดิ ไง มาดิ มาดิ รู้จักกูน้อยเกินไปแล้ว ก็มาดิ ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่ครับ หลอก อ้า อย่าโดนแล้วไอ้สัตว์ มึงไม่ไปช่วยเพื่อนจริงเหรอวะอีกคนนึงอยู่ไหนวะเนี่ย เรียบร้อย พี่หนีอย่างเดียวค่ะ เอา โอ้รู้ตัวอีกทีแม่งตามมาติดหลังแล้วมาไวจังวะ มอบแล้วครับผม เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบเราต้องเชื่อใจเพื่อนใช่ไหม ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงโอ้ เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกม Dead by Daylight Mobile เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมก็เล่นได้ประมาณหนึ่งไม่ได้ถือว่าลื่นมากนะครับในตอนที่แบบเราอยู่ใน map ปกติแบบเรายังไม่ได้เจอฆาตกรอันนั้นก็ยังเล่นได้อยู่นะครับก็ประมาณหนึ่งนะด้วยความที่เราปรับกราฟิกมันเป็นต่ำด้วย frame rate เป็นหกสิบนะครับมันก็เลยเล่นได้นะถ้าเกิดเราเทียบมันจริงๆ Snapdragon Series แปดเนี่ยเราควรที่จะปรับเป็นกราฟิก Ultra แล้วด้วยซ้ำแต่ว่านี้ปรับเป็นต่ำให้คนได้ดูกันเมื่อเราเดินเข้าไปใน smoke เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันกระตุกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ภาพมันจะก็ จากกระตุกด้วยนะครับก็รู้สึกแปลกๆดีนะแล้วก็เรื่องของ feeling การ touch นะครับในปุ่มเดินหรือว่าปุ่มกดอะไรต่างๆเนี่ยต้องกดย้ำแบบนานๆอ่ะแบบย้ำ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 อยู่อย่างนั้นนะครับมันถึงจะตอบสนองนะครับแล้วก็ในปุ่มเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดง่ายก็เดี๋ยวเราไปเจอเกมสุดท้ายครับ Genshin Impact โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ตัวผมปรับในตอนนี้คือกราฟิกต่ำนะครับ แล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ เฟรม เรามารอดูกันว่า Snap ในปีนี้ก็ยังคงไหวอยู่หรือเปล่า ที่ตรงนี้มันคุ้นๆแบบวะไม่เป็นไร วิ่งเข้าไปกลางวงเลยครับ หนึ่ง สอง สาม หมุนครับ โอ้โห เข้าไปในวงกระจายนี้นะฮะ แล้วก็เปิด ulti ก่อน ulti มา ulti มาครับ โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน ulti อีกรอบไหม ulti ครับผม โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน เปิด skill ครับผมหลบก่อน เรียกโล่ไฟลงมา ตี อย่าสะบัด อย่าสะบัดเล่น อย่าสะบัดนะ อย่าสะบัดนะ อย่าสะบัดโอเค เรียบร้อย shut up ทำอะไรเบิ่มเอื้อหลบได้เว้ย ปิ้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค ฮัลโหล my girlfriend my friend my friend ดูดผมแล้ว เออจะเฮ้ย ทำอะไร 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 ทำอะไรอะทำอะไรอะ ulti ครับ เรียบร้อย ชาร์จยิงครับ เรียบร้อย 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 Eye of the Storm ก็สรุปให้ฟังหน่อยครับสำหรับเกม Genshin Impact ว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมนะครับก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าผมเนี่ยปรับกราฟิกเขาเนี่ยเป็นต่ำนะครับซึ่ง Snapdragon Series แปด ทั่วไปที่ผมเคยเล่นมาไม่ว่าจะเป็น แปดห้าห้า แปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยผมปรับกราฟิกเกือบสูงสุด หรือไม่บางอันก็สูงสุดไปเลยนะครับแล้วนะครับก็เล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่สู้ซีรีส์แปดที่มันสูงกว่านี้แน่นอนนะครับโดยรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับสีภาพหน้าจออะไรต่างๆ ก็สวยรายละเอียดภายในเกมก็สวยนะครับเวลาเจอ monster แล้วก็ใช้ effect skill อะไรต่างๆนะครับก็จะกระตุกระดับหนึ่งนะครับในบางครั้งก็อาจจะควบคุมหน้าจอไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ก็โอเค หลังจากที่ทุกท่านดูเกมเสร็จแล้วนะครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะตามมีตามเกิดนะครับเกมเก่าก็ไหวเกมใหม่ก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าทุกคนอยากรู้ในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนบ้างดีกว่านะครับว่าเฮ้ยพี่ Snapdragon แปดสี่ห้า เนี่ยมันจะกินพลังงานมากน้อยขนาดไหน หรือว่ามันจะร้อนจัดประหลัดบอกขนาดไหนนะครับก็เริ่มกันที่แบตเตอรี่ก่อนเลยดีกว่านะฮะในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะถ้าเทียบกับเซลล์แบตที่มัน สามพันเจ็ดร้อย นะครับถ้าใช้แบตเหมือนกับมือถือทั่วไปในปีนี้ก็น่าจะลดสักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น ส่วนเรื่องความร้อนนะครับในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยขึ้นมา สิบหก องศานะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon Gen แรกๆเนี่ยมันจะร้อนง่ายนะครับผมแล้วก็ร้อนไวด้วยนะซึ่งอุณหภูมิตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก องศานะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับการทำ OnePlus หก ที McLaren Limited Edition ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไป วันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาที่ สวัสดีครับ